ในที่สุดเราก็มาคบกันแล้วนะคะสำหรับรายการ รู้งี้นอนอยู่บ้าน
นอนอยู่บ้านดีกว่า
ดีกว่า วันนี้เราไปไหนกันคะสาวๆ
ไป
ไปนี่เหรอ
นู่น
นั่นเหรอ
ถูกแล้ว
วันนี้ใครมาเร็วที่สุดคะ
มาคนที่เท่าไหร่ไม่สำคัญ แต่ไม่ใช่มาคนสุดท้ายแน่นอน
ฉันมาตามเวลา
อัน
boarding pass
อัน
ค่ะตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ดอนเมืองกันอยู่นะคะเราไปเจอกันอีกที
ฉันน่ะสิหม่อมน้อย
เอาที่น่านเลยละกัน
โอเคค่ะ เราเดินทางไปเลยดีกว่าค่ะ
นี่เราก็ได้มาถึงน่านแล้วนะคะ ในจุดเช็คอินจุดแรกคือร้านอะไรคะคุณเบียร์
บรูคลินคาเฟ่
ค่ะ ในแต่ละคนรับประทานอะไรกันไปบ้างคะเนี่ย
มาคาเฟ่แต่ฉันกินข้าวกะเพราไก่ไม่ใช่กะเพราไก่กะเพราเนื้อ
อีกสองคนล่ะคะทานอะไรคะ
ข้าวไข่ข้นเบคอน
<laughs> ช่วยมีชีวิตกว่านี้นิดนึง
นางเลียนแบบฉัน ฉันกินกาแฟด้วย
อืม อ๋อมีกาแฟด้วยนะคะไหนอวดกาแฟหน่อยสิคะอ๋อโอ้โหใกล้ไปใกล้ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านเสน่ห์เหนือ
เสน่ห์เหนือ
คุณทานเมนูอะไรฮะ
กะเพราไม่ใส่พริกเลยค่ะแม้แต่นิดเดียว
รสชาติเป็นไงคะ เต็ม10
สัก8ค่ะ
ฉันยังอิ่มอยู่เลยอ่ะ
กินไปเยอะแล้วในขนาดอิ่ม คุณสั่งเป็นอะไรคะ
หมูกรอบคั่วพริกลาบ
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
ดี
มีความเผ็ดร้อนใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
ตอนนี้ขนมจีนน้ำเงี้ยวเราได้แล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะรสชาติ
ลำกระนาดเจ้า
ให้นะคะของดิฉันเป็น ข้าวซอยไก่นะคะ อร่อยมาก นี่นะคะ คือหมูสะเต๊ะหายไปไหนแล้ว <laughs> เป็นไงบ้างคะ
เหลือแต่เศษ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โรงบ่ม ปัวนะคะ <laughs> เมนูในวันนี้ที่เราสั่งนะคะ แครอทเค้กนะคะ Black Forest ชาไทยสีส้มนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแป๊บนึงนะคะ <laughs> อเมริกาโน่น้ำมะพร้าวนะคะที่
เดี๋ยวนะใครสั่งอเมริกาโน่
<laughs> พี่ปองค่ะ
ไหนบอกไหนบอกไหนบอกว่าอิ่มแล้ว
ที่เราผจญภัย ขึ้นทางลาดชันและชันชั้นชันกันมานะคะเราก็ได้มาพบกับวิวที่นี่นะคะ ไงคะคุณธนพิพัฒน์
ดีฮะ
ค่ะ
ก็วันนี้เนาะเกิดมาในชีวิตก็ไม่เคยขับรถแบบเบรกมือค้าง
นี่มีไดให้ด้วยนะคะที่นี่คือบ้านเพื่อนโฮมสเตย์สกาดกลางนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในมื้อเย็นนะคะ เป็นชาบูนะคะ หมูนะคะ อันนี้ต้องขึ้นบันไดนะคะ เป็นหมู3ชั้นนะคะ เป็นพวกทะเลและหมูนะคะ มีแต่หมูนะคะ หมู
เป็นการรับประทานอาหารที่วิวสวยงามนะคะก็เรียกว่าวิวหลักล้านใช่ไหมคะ
ปังเวอร์
คนสวยวิวก็สวยค่ะ
เหนื่อยจังคนสวยเนี่ย
อันนี้คือแม่ครัวของเรานะคะ แม่ครัวหัวไข่ ยินดีเป็นแฟนพี่ชาย
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าของวันที่2ของการเดินทางครั้งนี้นะคะ เรียกได้ว่า เสียงอื้ออึงไปด้วยไก่ ไก่ ไก่และไก่นะคะ อากาศก็กำลังเย็นๆ 10 กว่าๆเท่านั้นเอง พระอาทิตย์ขึ้น มองไม่เห็นค่ะ เพราะว่า พระอาทิตย์ขึ้นทางนู้น <laughs> ก็โดนภูเขาบังนิดนึง ตอนนี้ สวัสดีค่ะ คุณเจชูส
สวัสดีค่ะ
เช้านี้เป็นยังไงบ้างคะ
อากาศดีค่ะ ไม่อยากกลับเลยค่ะ
<laughs> รีวิวที่พัก
ที่พักดีสงบหลับเป็นส่วนตัว ทำให้เรานอนได้เร็ว <laughs> แต่เพื่อนร่วมห้องอะค่ะ นอนไม่หลับเราต้องคุยเป็นเพื่อนเขาอะค่ะ เพื่อที่จะให้เขาหลับก่อน แต่เราก็หลับก่อนอยู่ดี
นอนหลับสบายไหมคะ
สบายมากเลยค่ะ
อ๋อละค่ะ การล้างมืออัน เย็นเจี๊ยบ 0 องศา
อันนี้นี่ดีแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้นี่โอ้โหล้างแล้วแบบแข็งเลยค่ะ คืออาบน้ำเนี่ยอุ่นกว่าล้างมือเยอะเลยค่ะ
นี่ค่ะ นอนหลับสบายไหมคะที่พัก
หลับสบายค่ะ
สบายหายห่วง
อากาศ กำลังดี ตื่นมาด้วยความสดใส
นอน นอนสบายค่ะแต่ไม่ค่อยหลับ
Yes
เห็นวิวยัง
เห็นค่ะ วิววิววิว
<laughs>
สวัสดีค่ะคุณปอ ที่แวะวันแรกวันนี้ อ๋อ ตอนนี้กำลังหนาวอยู่นะคะ <laughs> คือที่ไหนคะ
หนาวค่ะ
ที่นี่ที่ไหน
ป้ากันเนอร์ นาแล สั่งชาไทยหวานน้อย เพราะว่าดิฉันหวานน้อย
อ๋อ
สั่งเป็นชาพีชหวานน้อย 25%ของชาที่เหลือเป็นน้ำตาลเอาไม่ใช่
เอาเลย โอเค
<laughs>
สวนผักอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีลำธารเอื่อยๆเขานะคะ ดูแม่นางคนนั้นนะคะ ใส่เสื้อมีรูมานะคะ ไม่ได้ช่วยให้อุ่นขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียว สวัสดีค่ะทุกคน เรามาพบกับ <laughs> จะสั่งอะไรคะ
เนื้อน่องลาย
นะคะ ก็รับประทานอยู่อย่างอร่อยนะคะ
ข้าวซอยสามกรอบ
แล้วกรอบไหมคะ
หาร้านหมอฟันใหม่ใกล้ฉันให้หน่อย
<laughs> ส่วนดิฉันนะคะ สั่งเกาเหลาเนื้อนะคะ จะขอกระซิบบอกว่าไม่ผ่านนะ <laughs> Khun Siriluck คะ ให้กี่คะแนนคะ เต็ม10
ให้10ไปเลยค่ะ
10เลยนะคะ สั่งอาหารว่างเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นของว่าง
สวัสดีค่ะ เช้าวันอาทิตย์กับ ต้มเลือดหมูร้อนๆนะ
ใช่
หลังจากที่เมื่อคืน เป็นไงคะไป drink มา
ก็ไม่ได้แหงแต่กลับมามาร์กหน้าก็หลับคามาร์กหน้าไปเลย
สั่งอะไรคะ drink เมื่อคืน
วิสกี้ซาวเดี๋ยววันนี้จะไปดื่มแมนฮัตตัน
คนนี้เสียสละเป็นพยาบาลของฉันเนื่องจากฉันปวดท้อง
จริงๆไม่ได้เสียสละอะไรแค่ขี้เกียจเฉย
อ๋อจริงๆ
สวัสดีชาวเน็ตวันนี้เราอยู่ที่ร้าน
อันนี้
ฮานี้ใช่เราไปเจอร้านนี้ได้ยังไงนะมันไปเจอจากวงเล่าเมื่อคืนนี้จ้า
อ๋อเหรอคะ
ก็คือไปเจอที่วิเทอร์บาร์
เดี๋ยวทำไมถามเองตอบเอง
<laughs>
ไปเจอที่วิเทอร์บาร์กลัวแย่งไงกลัวคนแย่งกำลัง
โอ
อ๋อ
คิดบทได้ก็ต้องรีบ
เค
ค่ะ
พูดไงเดี๋ยว
มีนักท่องเที่ยวแนะนำมา นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่15 ปีแล้ว <laughs> ยังเรียกตัวเองว่านักท่องเที่ยวอยู่
<laughs> ใช่
อืม
เออ
แต่ว่าร้านนี้นะคะไม่ค่อยดีนะคะแก้วรั่ว
บอกเขาไปแล้ว
ไม่โอเคเลยค่ะ
ค่ะดูซิหมดเกลี้ยงเลย
ดูสิคะ ยังไม่ทันได้กินเลยค่ะ
ขนมก็ให้น้อยค่ะกินแป๊บเดียวก็หมด
ขนมก็ให้หน่อย
<laughs> ไม่ทันได้ถ่ายเลยค่ะ
อันนี้ที่ดูเหมือนเยอะก็คือเติมน้ำเปล่าเข้าไปแล้วก็โคเลโคเลกินอีกรอบนึง
คนนั้นนะคะ โคเลโคเลนะคะ เนี่ยค่ะอร่อยมากเลยค่ะอันนี้ใส่กระบอกเลยมองไม่เห็นนะคะ
เออ
และที่สำคัญ
เดี๋ยว จะเติมน้ำเปล่าเหมือนกันค่ะเพราะว่าไม่พอกิน
และที่สำคัญฉันได้เรียนรู้คำว่าเพียวมัทฉะที่ไม่ใช่หญ้าค่ะ
ยังค่ะแต่ยัง action ค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ คือรสชาติดีทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้สั่ง
มีกระดูก
pork chop นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีพิซซ่าค่ะ พิซซ่าเป็นแบบ
มีอะไรนะคะขอกิน
พิซซ่าค่ะ
พิซซ่า
พิซซ่า คือมันเป็นแบบ half half นะคะ
ครับอะไรกับอะไรคะ
มีซีฟู้ดค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งไส้กรอกอะไรไม่รู้
อ๋อนี่คือกินเข้าไปแล้วลิ้นมันเปรี้ยหรือไงคะ <laughs> 10ได้เท่าไหร่คะ
20
20เลยนะคะคุณสั่งอะไรเป็นจานหลักไปคะ
สปาเกตตี้หมึกดำเส้นดำ
ดำจริงไหมคะ
ดำจริงและถูกต้อง
อ๋อเหรอ
เป็นน้ำซอสหมึกดำจริงๆแล้วก็มายองเนสที่เป็นมายองเนสจริงๆโคตรอร่อยเลย
แต่ <laughs> เต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
สัก300
อีกจานหนึ่งที่หมดไปแล้วเหมือนกันนะคะเป็นไงคะ pork chop เคี้ยวตุ้ยอยู่ <laughs> ในส่วนพิซซ่านะคะพิซซ่า
100ไปเลย
โอ้เต็มร้อย เต็ม10 ได้ร้อย
พิซซ่าอร่อย พิซซ่าอร่อย
อ๋อเลิศค่ะส่วนอันนี้นะคะ ดิฉันถ้าเห็นว่ามันเหลืออยู่คือเพราะว่าท้องดิฉันมันไม่ไหวนะคะถ้าที่ท้องฉันไหวเนี่ยหมดเกลี้ยงไปแล้วค่ะมันคือ แฮมเบอร์เกอร์เนื้อนะคะอร่อยมาก
ใช่
สวัสดีค่ะเช้าวันจันทร์ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะคุณเบียร์
สวัสดี อยู่ที่ร้านอะไรนะเพลินอยู่เพลินอยู่เพลิน
เป็นร้านอะไรคะ
เป็นร้านมัทฉะ
แล้วก่อนหน้านี้เราไปไหนกันมาคะ
พระธาตุเขาน้อย
อืม
แล้วก็ไปทานติ่มซำมาอืม
ตอนนี้เราถ่ายกันสองคนนะคะเพราะอีกสองคนยังไม่ได้แต่งตัวนะคะ <laughs> ในที่สุดเราก็มาถึง
ท่าอากาศยานน่านนคร
นะคะ ในทริปวันนี้ในของรายการ รู้งี้
รู้งี้นอนอยู่บ้านดีกว่า
นอนอยู่บ้านดีกว่า ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีนะคะ ประทับใจนะคะ เพราะว่าข้าวของอะไรก็ไม่ได้แพงอาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์นะคะ
อะไรอร่อยบ้างคะทริปนี้
อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ
ลูกชิ้นหมูใช่ไหมคะที่อร่อย
ลูกชิ้นหมู
<chuckles> ผักบุ้งอร่อยไหมคะผักบุ้ง
ผักบุ้งต้องไปถามคนที่เขากินเยอะๆ
ขอโทษนะที่ฉันน่ะกินผักบุ้งคนเดียวหมดเลย ไม่เหลือไว้ให้ใครเลยเพราะว่าฉันจะกินหมูฉันก็หาหมูไม่เจอ
<chuckles> ก็เลยเจอแต่ผักบุ้ง
ฉันเลยกินแต่ผักบุ้งเพราะมีคนบอกว่าลูกชิ้นหมูอร่อยแต่ก็เหลือลูกชิ้นหมูไว้
ค่ะ ไหนคนไหนคะคนนี้หรือเปล่าคะ
หนูเห็นมันอร่อยหนูก็เสียสละให้คนอื่นได้กินเยอะ
ค่ะ ในทริปนี้เราไปวัดมากี่วัดคะ
สี่วัด <chuckles> พระธาตุแช่แห้งพระธาตุเขาน้อยศาลหลักเมืองบวกวัดแล้วก็วัด
<chuckles> ฉันก็ว่า อือฮึ
ภูมินทร์
ภูมินทร์ค่ะรู้สึกยังไงกับการขับรถไปบ่อเกลือคะ
เออเหนื่อยเหนื่อย
<chuckles>
เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยและเหนื่อยนะคะ
อืม
นะคะก็เท่านี้แล้วกัน
ขับรถขึ้นเขาครั้งแรกเป็นไงคะ
อ๋อจะรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกมือชาเท้าชา
<chuckles>
ปากชา <chuckles>
ปากก็ชาใช่ไหม <chuckles>
ไอ้นั่นก็ใช่